กินเรียบเว้ย มา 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 หมดตัวแล้วดิมึงอะ
โอ้ไม่นะ
ต้องแบบนี้ดิวะเพื่อนสุดยอดไปเลยเว้ย
เฮ้ยตุนเปิดประตูดิ
เสียใจด้วยนะเพื่อนไม่มีสัจจะในหมู่โจรว่ะ ลาก่อน บาย
กล้วยทอดละกูไปละ
นี่คุณทำไมคุณมาช้าจังอะฮะงานวันเกิดจะเริ่มแล้วนะ
ฮะ งานวันเกิดอะไรอะ
นี่อย่ามาทำเป็นงงได้ปะฉันเนี่ยจ่ายค่าจ้างให้นายอะมาทำงานนะไม่ใช่มันอยู่เฉยๆแบบนี้นี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อไปไปไปเอาไปทางไหนอะ
นี่แหละร้องเพลงเลย
ฮะ ร้องเพลงให้เด็กทารกเนี่ยนะ
อืม
ร้องก็ร้องวะ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Happy Birthday Happy
โอ๊ยแป๊บแป๊บแป๊บ ฮัลโหล นี่คุณไม่มาเหรอ ลูกเราเพิ่งเกิดนะ งานบ้างานบออะไรทำไมต้องไปตอนนี้ด้วยอ่ะ
เอ้า จังหวะนี้กูต้องหนี โอ้โหมึงนี่ก็น้อตามกูมาได้เงินกูไม่ได้สักบาท โอ้ยดูเนี่ย
อะไร เงินน่ะฉันจ่ายให้นายอยู่ละ ฉันไม่เบี้ยวนายหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่คุณจะกินเหล้าเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
เฮ้ย แต่คุณเป็นแม่คนนะ นี่คุณไม่ต้องให้นมลูกเหรอ
ทำไม เป็นผัวฉันหรือไง พ่อไอเด็กเนี่ยยังไม่เคยห่วงฉันด้วยซ้ำ แม้แต่วันที่ฉันคลอดลูกออกจากโรงพยาบาลอะ ยังไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ย คุณก็ต้องห่วงลูกคุณดิ ไหนๆเขาก็เกิดมาบนโลกนี้แล้ว คุณก็ต้องเลี้ยงเขาดีๆหน่อย
คุณจะไปรู้อะไร เคยมีลูกหรือไง อย่ามาสอนฉันหน่อยเลย ไป กลับไปได้แล้ว
ถึงผมจะไม่เคยมีลูกเนี่ย แต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะ ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่าสบายนักหรอก พ่อแม่ผมติดการพนัน ตอนนี้อยู่ในคุก ตลอดชีวิต ผมต้องดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอด ผมก็เลยไม่อยากให้เด็กคนนั้นเป็นเหมือนผม
งั้นเองเหรอ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย แม่ขอโทษนะลูก
แล้ว สามีคุณ
ช่างมันเถอะค่ะ ฉันคิดผิดจริงๆที่เลือกมันอะ แค่เลี้ยงลูกอะก็เหนื่อยแล้ว ยังต้องสอนให้มันเป็นพ่อคนอีกอะ จะบ้า ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
ครับงั้นผมลาก่อนนะ
นี่นี่นี่หยุดนะ นี่มันอะไรกันอะ
ก็ไอเวเนี่ยดิมาเอาเงินกูไป มึงเอาเงินมาคืนเลยนะ มาดิ
โอ๊ยโอ๊ยนี่นี่นี่หยุดหยุดนะ นี่พวกคุณเล่นการพนันกันเหรอ
คุณใจเย็นก่อน พี่ ผมไม่ได้เอาไปจริงๆพี่ผมโดนไอ้ตุนหักหลังอีกทีอะครับพี่ไปเอาเงินที่มันเลยพี่
แล้วกูจะเชื่อได้ไง
พี่ผมพูดความจริงพี่พี่ไปเอาเงินที่มันเถอะนะบ้านมันอะอยู่ซอยสามหลังที่สี่ถัดไปเองอะพี่ผมขอโทษจริงๆพี่ผมไม่ได้เอาไปจริง พี่
นี่นี่นี่ ถ้าคุณไม่ไปอ่ะฉันจะโทรหาตำรวจข้อหาที่พวกคุณเนี่ยเล่นการพนันกันเนี่ยนะ
เออ ไปก็ได้วะ
ซอยซอยซอยสามหลังที่สี่พี่ ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยผม
ที่คุณพูดเมื่อกี้เรื่องจริงเหรอคะ
ก็อย่างที่บอกครับ ผมดิ้นรนมาด้วยตัวเองตลอด พอผมเจอสังคมแบบนั้นน่ะ ผมก็เลย ไม่พูดดีกว่าครับคือประวัติผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
งั้น ถือว่านี่เป็นการตอบแทนที่คุณช่วยทำให้ฉันคิดได้เรื่องลูกเหมือนกันนะคะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ เรามาเป็นคนที่ดีขึ้นกันเถอะค่ะ